สวัสดีครับ สวัสดีครับคิรินสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ญาจางประเทศ
เวียดนาม
เวียดนามนะครับโอเคนะครับเราไปดูกันนะครับว่าจะไหวหรือจะไม่ไหวนะครับทริปนี้นะ โอเคไหม โอเคไหมขยิบตาเหรอ บ๊ายบาย เจอกันที่ประเทศเวียดนามนะครับบาย โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยไหมลูก สวยไหมครับ
ใช่หนูเพิ่งตื่น
สวยไหมลูก โอ้โหสวยเพิ่งตื่นเลย
ป้าป้าป้าน้องไม่คนขับ
มีคนขับใช่มีคนขับครับ มีคนขับด้วย วันนี้ป๋าจะซิ่งแล้วนะพร้อมยัง พร้อมแล้วนะไปแล้วนะ <laughs> เล่นชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหมครับกินไปด้วยดูเครื่องบินไปด้วยเนาะ happy เลย เอาอะไรมา เอาอะไรมาคอนเฟกเอานมไหม เด็กๆสองคนครับ Pony Kirin ครับ สัญญากับป๊าก่อนเร็ว สัญญากับป๊าก่อนเร็วว่าหนูจะสองคนจะไม่ดื้อนะครับโอเคไหมอ้าวมาสัญญากัน จริงเจ๊สัญญากันก่อนนะจะไม่ดื้อนะครับ รู้ไหมลูก
สีสันสดใสอ่ะ
สีสันสดใสอันนี้เครื่องบินเรานะเนี่ยดู
ไหน
นี่แหละ อันนี้แหละ
อ๋อที่มีสารสีสันสดใสเหรอ
ใช่นั่นเองสีสันสดใส
ชอบ
ชอบเหรอ มาอยู่บนเครื่องบินแล้วครับมันดูกันว่าป๊าป๊าจะรอดไหมนะ ป๊าจะเอาเด็กสองคนนั่งอย่างนี้ไหวไหมนะ ดู โอ้โห นี่
พ่อหนู
ฮะ
พ่อหนู
ผ้าหนูเอาไปเลยผ้าหนู
Aircraft as we are ready for departure. Thank you.
มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน
กำลังดูสาธิต
Evacuation slides are located at all exits. Please note
คุณครับ
smoking is prohibited on all Air Asia flights.
พร้อมจะเดินทาง หรือยัง
Thank you. นี่คือ
นี่นะคะถึงเวียดนามแล้ว
ลงแล้ว
สนามบินเวียดนามเหรอ
ใช่ ถึงแล้วไหนเติมพลังกันหน่อยคิรินเติมพลังหน่อยอย่าบีบขวด โอ้ยในที่สุดก็ออกมาข้างนอกได้สักทีนะครับ เหนื่อยมากไปร้องไห้ที่ตม.ทำไมลูกฮะ เอามาไปเร็ว มาครับ ไปครับเดี๋ยวหาทางเข้าเมืองกันครับผม ไปยังไงต่อละทีนี้ สุดท้ายนะครับเป็นแท็กซี่นะครับแท็กซี่คันนี้นะ แท็กซี่คันนี้นะครับ นี่นะครับ โดนไป400,000 400,000 ดอง อยู่บนแท็กซี่เรียบร้อยแล้วครับอยู่บนแท็กซี่เรียบร้อยนะครับแอร์ก็ไม่มี แอร์ก็ไม่เปิด
คนตอนนี้เราถึงเวียดนามแล้ว เรากำลังจะไป โรงแรม
นี่โอ้โหหน้าใสมาก เราถึงที่โรงแรมกันแล้วนะครับโรงแรมปานามาโฮเทลนะครับปานามาโฮเทลโรงแรมใหญ่ไหมสวยเนาะ สวยไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันก่อนนะ นี่ครับสุดยอดถึงเวียดนามแล้วยิ้มไม่ยิ้มเลยไม่อะไรเลยฮะ เอ้าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกลางวันกันก่อนเนาะโอเคปะ ไม่โอเคเอ้าแล้วบอกหิวหิวไหม
หิว หนูอยากกินขนม
โอ้ย
โอ๊ยจะ
โอ้ย
กิน
เจจะกินแต่ขนมโอ้ย เดินกันที่เวียดนามนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุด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  คิรินสะดุดนะลูก สะดุดเหรอครับ ไปเดินเล่นอากาศร้อนมากนะครับตอนนี้ร้อนสุดๆไปเลย มาถึงกันแล้วครับร้านแรกนะครับนี่ อุ้ยระวังลูก ไปเข้าไปนั่งกินก่อนลูกเข้าไปนั่งกันไปเข้าไปด้วยไป อ่ะสั่งเรียบร้อยแล้วครับไปเดี๋ยวลองดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน โกโก้ นี่ มาแล้วได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวลองกินดูว่าอร่อยไหมนะ เป็นไง อร่อยเหรอ อร่อยนะคะ คิรินอร่อยไหมลูก ขนมปังอร่อย คิวเยอะมากข้างนอก กินอร่อยไหมลูก อร่อย ต่อมา ขนมครกเวียดนาม ขนมครกเวียดนาม ฮะ ดูวิธีการทำนะฮะ นี่ครับ แจ่มเลยครับแจ่มเลยครับ โอ้ดูกุ้งครับกุ้งยักษ์ กุ้งยักษ์ ไปเข้าไปนั่งกัน ที่นั่งพิเศษ ที่นั่งพิเศษ มาแล้ว เป็นไง อร่อยดี คิรินครับอร่อยไหมครับ ไปสตรอเบอรี่ปั่นกับ ชาเขียวอะโวคาโด
Yeah.
ไม่ปีนลูกไม่ปีนป๊าป๊าเหนื่อยแล้วนะครับ เด็กๆชมวิวครับชมวิวไปชมวิว
แจ้งจังวิว
อ้าวเฮ้ยสาวเวียดนาม สาวเวียดนามกับหนุ่มเวียดนาม <laughs> เฮ้ย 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 <laughs> วันนี้ทำอะไรคะช้อปปิ้งเหรอคะอุ้ยลูกแมวน่ารัก น่ารักจังเลย
ขอ
ขอลูกแมวเหรอครับคิริน คิริน นี่ซื้อของฝาก ฝากใครครับ
ฝากหมามา
ฝากหมาม้าเหรอหรือฝากเอมิ
ฝากอันนี้
เอมิ ฝากแฟนคิรินไหม ฝากเชอรีนไหมเชอรีน คาปิบาร่าขี้มูกยืด <laughs> คาปิบาร่าขี้มูกยืด วันนี้ได้อะไรอ่ะไหนหันมาสิโอ้ยน่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
หมวกเวียดนามน่ารัก <laughs> หมดไปเท่าไหร่1.3 ล้าน นี่ แก๊ง อ่ะมาถึงร้านต่อไปนะครับเป็นร้านไอติมนะครับพอนี่ดูซิจะกินไอติมอะไรไปดูเร็ว ไหน อะไรอ่ะ
อันนั้นมันเป็นชาเขียว
อ๋ออันนี้ไม่ได้อันนี้นี่ดู อ่านออกไหม ฮะอ่านออกไหม อันหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ไอติม
75อ้าวได้ไอติมมาแล้วค่ะ อ้าวคิรินถือดีๆนะเดี๋ยวตกอีกนะ ไม่ต้องแย่งกันนะครับแบ่งกันนะครับ
ถือ อ่ะ ถือตักให้น้องด้วยนะ
โอ้โอโอ้โหปากแล้วนะนั่นปากแล้วนะเอาโดนัทมาแกะโดนัทกินกัน โดนัทเวียดนามครับผม
ว้าว
อะไรนะจะกลับเมืองไทยแล้วเหรอเพิ่งจะมาถึง พรุ่งนี้จะไปไหมสวนสนุกน่ะ อ๋อไปเนาะ เล่นน้ำเหรอ อ๋อเวียดนาม โดนัทอร่อยไหมครับ
อร่อย
ไม่อร่อยคนนึงบอกอร่อยคนนึงบอกไม่อร่อยเยี่ยม
อร่อยมาก
อร่อยมาก เด็กหาย
กินของชอบ หายไปเลย
นู่นไปนั่งทำอะไรตรงนู้นนู่น นู่น ไปนั่งทำอะไรหน้าตู้เค้กนะฮะ เข้าห้องมาแล้วลงแล้วโอ้โหพวกนี้ ห้องเราติดทะเลเลยเหรอ โอ้เห็นทะเลเลย โอ้สุดสุดยอดเลย
ระวัง
นั่นไงบอกแล้วอย่า
กับเรื่องตรงนี้
ระวังพวกเธอกระโดดอะไรของเธอ น่ะน่ะน่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนมานี่เลยเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว น่าไงฮะ อ้าย นี่เรากำลังนั่งแท็กซี่ไปที่ลอตเต้มาร์ทนะครับลอตเต้มาร์ทญาจางโกโคส อันนี้ประเทศอะไรครับกิริน ประเทศอะไรครับรู้ไหม
เวียดนาม
เวียดนามโอเค ประเทศอะไรครับเจ๊
เวียดนาม
เวียดนามสวัสดีพูดว่าไงครับ
สวัสดี
กำเอิญขอบคุณ <laughs> สิ้นเจ้าสวัสดี ถึงแล้วนั่งแท็กซี่มาถูกมากนะ40 บาท ถูกมากเอ้ยกิรินระวังหลบไปโอ้โหนี่ครับเรามาดูแผนผังกันก่อนนะที่นี่มีอะไรบ้างนะดู
ร้านของเล่นอยู่ไหน
เอ๊ของเล่นอยู่ไหนอะหาที่ของเล่นอยู่ไหน ช็อป Nike Skechers Giordano Adidas ครบเลย สแตนสแตน อยากได้อะไรครับ
เรื่องของเล่น
ของเล่นอยากได้อะไรครับของเล่นไปโอ้ Skechers ตอนนี้นะครับนี่ครับจัดโปร buy one get one ถูกมาก คู่ละ 2,000 ซื้อ1แถม1นะครับตกคู่ละ 1,000 เองอะ เนี่ยตกคู่ละ 1,000 น่ะ ถูกมากเดี๋ยวเลือกก่อนเดี๋ยวเลือกก่อน คิรินอยากได้คู่ไหนคนนี้อยากได้คู่ไหนลูก โอ้โหอยู่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ดู4คู่5คู่6คู่ทั้งหมด เหนื่อยไหมลูก6คู่ คู่ละ1,000 กว่าบาทเอาให้หมดเอาไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ปาบเขาให้ อ้าวถึงชั้น7แล้วให้เด็กปล่อยพลังกันแป๊บหนึ่ง นี่ครับบรรยากาศ โอ้ขี่ม้าแล้วเหรอ ขี่ม้าแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยขี่ม้าแล้วขี่ม้าแล้วคิรินกด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกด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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโยกหลายทีโอ้โห
ปล่อย
กด จึ๊บ อ้าวได้1อันได้1อัน10 บาทได้1อัน มันต้องเอาให้ได้10อันวันนี้ต้องเอาให้ได้10อัน เอาใหม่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 คนละเหรียญลูกโอเครวมพลังกันกดกดปุ๊บ กดจุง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 ได้10ไหมได้2คราวนี้ได้2อาม่าแย่งเด็กเล่นแล้วอาม่าแย่งเด็กเอ้ย อาม่าแย่งเด็กเล่นแล้ว กด กดเลย กดเลย โอเค เอาเลยปาอัดมัน แรงแรง แรงแรง แรงแรงดิแรงแรง มีแรงเท่าไหร่ใส่เข้าไป นี่นี่ นี่นี่ให้เด็กเล่นหน่อย <laughs> เฮ้ย อ้าวขี่ม้ากันแล้ว ขี่ม้ากันแล้ว โก้ โก้ <laughs> ดึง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  คิรินจะล่วงแล้วคิรินจะล่วงแล้ว คิรินจะล่วงแล้วเอาใหม่เมื่อกี้คิรินจะตก เมื่อกี้คิรินจะตกครับไปครับไอ้คิรินจะตกแล้วเจ๊คิรินจะตกแล้วคิรินจะตกแล้ว เฮ้ยไกด์ ไกด์ถูกหรือเปล่าไกด์ ทำไมมันมืดมืดอะไกด์ <laughs> นี่โชนี่หรือชมวิวเนี่ย ฮะ ที่ชมวิวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยหนักเหลือเกินถึงแล้วมากินอาหารทะเลกันครับเติมพลังหน่อยมื้อเย็น ไปไหนกันแล้วนะออกไปนู่นกันละไป ลุย มาแล้ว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  โอ้โหมาม่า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 ผักบุ้งแล้วก็ปลาหมึก โอ้กั้ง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ากินมากเลยหอยหวานผัดอะไรไม่รู้ มาอีกอ้าวอะไรก็ไม่รู้กินแล้วอร่อยมากหอยหลอดนี่อะไรหอยเชลล์
หนูไม่อยากกินกระเทียมแต่อยากกินหอยหลอด
อ๋อเหรอ โอ้โหกินข้าวเสร็จแล้วค่ะมื้อนี้โดนไป1 ล้านครับ1 ล้านดอง แต่กินดูดิ ทั้งหมดเกือบ30 จานดูดิโอ้โห ดูดิ ดูดิ
อิ่มมาก
อิ่มมากคนนี้กินเองเก่งมากคิรินก็กินเองเก่งมาก
สุดที่สุด
อิ่มมากอิ่มไหมแม่
ไปใจค่ะ
<laughs> กินเสร็จแล้วจ้าอิ่มมากจ้าอร่อยมากจ้าโพนี่จ๋า โพนี่บ๊ายบายอิ่มไหม อิ่มกินอิ่มไหมลูก เดี๋ยวเดินไปทะเลกันต่อนะครับไปทะเล ขณะนี้เวลา1 ทุ่มตรงไปทะเลกันดีกว่านี่อยากได้ลูกโป่งอะครับ อยากได้ลูกโป่งนั้นนะครับเอาไหมครับ ถึงแล้วชายหาดชายทะเล นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปตรงโน้นกันนะครับวินเพิร์ล นี่โอ้นี่สวย
มาเล่น
คนอะไรนะ
มีคนเอาสเก็ตมาเล่น
เอาอะไรมาเล่นนะ
เอาสเก็ต
สเก็ตอ๋อ โอ้คลื่น รุนแรงมากคลื่น ใครจะกล้าลงเนี่ยฮะ โอ้โหคลื่น ตรงนั้นสวยมากเลย นี่ สวยไหม โหมาแล้วโอ้ยโอ้ยคลื่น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 โอ้ว้าว <laughs> โอ้คลื่นแรงจริง เฮ้ย PONY เลยเหรอ ฮะ PONY เลยเหรอเธอ โอ้นี่ครับตึก โอ้โหวิว
ช่วยหนูด้วย
สุดยอดวิว จริงๆโอ้โหสวยมาก สวยมากอากาศดีมากโพนี่ใช่ไหมคะ อากาศดีไหมลูก
ดีค่ะจะขุดดินอยู่
<laughs> อะไรขึ้นคะ ฮะ ลงไปยืนที่ชายหาดแล้วเป็นไง คลื่นแบบแรงมากคิรินหันตูดสิ
ป๋าจับป๋าจับ
หันตูดสิ
หนูไม่ต้องหาจับ
นี่ล้มก้นจ้ำเบ้าไปเลยโหโพนี่เปียกหมดเลย
อยู่ตรงเนี้ย ไปอยู่กางเกงด้วย
ไปเข้าโรงแรมอาบน้ำแล้วไม่ต้องไปแล้วถนนคนเดิน
ไม่ได้ไป
ค่อยไปพรุ่งนี้แทนนะ โอเคไหม ไปเดี๋ยวเข้าห้องอาบน้ำนอนแล้วนะคะวันนี้นะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ร้องไห้ขี้มูกโป่งนี่ นี่ ฮะ อย่าเอานั่งตักกับป๊าอย่างเดียวเลยเธอ ฮะเอามากินข้าวกันก่อนลูกนะกินข้าวกันก่อนนะครับข้าวอาหารเช้านะ กินข้าวกันแล้วเดี๋ยววันนี้จะได้ไปเล่นแล้ว นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าจากโรงแรมนะฮะนี่ คลื่นแรงมากอะไร ฮัลโหลฮัลโหลโพนี่
ฮันดา
อะไรครับคิรินป๊ากินอะไรนะ
แบบ
ป๊ากินอะไรบอกก่อน
บาท
ป๊ากินบัตรไม่ใช่ป๊ากินอะไร
เต็มบาท
ไม่ใช่ป๊ากินอะไร
ป๊าเต็มบาท
นี่ร้านอะไรร้านอะไรร้านอะไร ร้านอะไรบอกก่อน
น้ำป๊าป๊า
ไม่ใช่ร้านกาแฟ
กาแฟ
คิรินกินกาแฟหรือกินเค้ก
แต่ให้มันเผ็ด
โพนี่ มีจอแล้วไม่สนใจใครเลยเนาะ ฮะ วันนี้กินเค้กไหม โอเค
เค้กเรนโบว์
เค้กเรนโบว์
ว้าวสวย
โอ้เรนโบว์เค้กไหนกินสิ
อร่อย
ยังไม่เข้าปากเลยอร่อยแล้วไปไหนอะลูกมาเร็วไปขึ้นเรือ ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ไม่รู้สึกเลย ฮะโพนี่ดีกว่าตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นเนาะ วันนี้รอก่อนรอป๊าก่อนลูก
ไปแล้วเรือ
เรือออกแล้วโกโก้
ปีดสปีดมาสปีดแล้ว นี้เรากำลังนั่งไปดิสนีย์แลนด์นะคะ
ไม่ใช่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ วินเพิร์ลค่ะเกาะวินเพิร์ลค่ะ
มา ก่อนดิสนีย์แลนด์มากเลย
ใช่ใช่ นี่วินเพิร์ลวินเพิร์ลถึงแล้ว Pony ไปเจอน้องกระต่าย คิริน เย่ถึงแล้ว <laughs> เออ <laughs> no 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 โดนกระต่ายลุมโดนกระต่ายลุม โอ้สวยจริงสวยจริงสวยจริงสวยไหมคะ <laughs> ไปปราสาทเจ้าหญิงไป นี่เรามารอมันเปิดเลยเนี่ยเปิด10 โมง เปิด10 โมง คิรินอยากเล่นไหม อยาก โอ้โหนู่นก็มีอุ้ยดูนู่นดูนู่นดูนู่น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 โอ้โหนู่น อยากเล่นไหม <laughs> ปิ้ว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 คิรินยิงยิง
อย่างนี้
เออเออเออยิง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  <laughs> ยิงดิยิงดิยิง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 เออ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  ทุกอย่างคือเล่นฟรีหมดเลยนะในเนี้ย เนี่ยเล่นฟรีทุกอย่างเลยอ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหโหปล่อยท่าให้ตายได้ <laughs> เอาเอาเอาไปไปเดินเดินเดิน
จับมือ ป๊าจับมือ อาจจะไปว่าจะจับมือ
<laughs> เจกไหวไหมเนี่ยเจก ฮัลโหล ฮัลโหล คิรินฮัลโหล คิรินระวังขาลอดล่วงมาฮัลโหล ฮัลโหล มายังไหวไง ป้าไม่ไหวแล้ว หมดแรงแล้วป้าตุยแล้ว นี่ โอ้ย โอ้ยเหนื่อย คนนี้อ่ะ ฮัลโหล โอ้คนนี้ยาวขาอย่างนั้น อะไร อะไร อะไรอ่ะ <laughs> สระผมพนักงานสระผม <laughs> โอ้ยไม่ไหวเหนื่อยแวะกินกาแฟก่อนครับ เหนื่อยจัง คืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ส้วมยักษ์หรือเปล่า
น่าจะสไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอ
ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เรากำลังจะไปที่มา
โอ้ยฟันปลาฉลามฟันปลาฉลาม ฟันปลาฉลาม ฟันปลาฉลาม
ช่วยด้วยฟันพี่
โอ้ยปลาคาร์ฟ
แบบนี้
ปลาคาร์ฟใหญ่มาก ปลาคาร์ฟใหญ่ไหมลูก ปลาคาร์ฟ มีปลากัดด้วยเหรอ ไหนปลากัดไม่ใช่
ที่ไปย้ายที่อื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้อโลวาน่าเห็นไหม ไม่ใช่ปลาหมึกปลาบึก <laughs>
ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะปลาไหลมอลเล่ค่ะ
ก็น้ำมันแม่
ปลาไหลมอลเล่ เฮ้ยตัวนี้ปลากระเป้า
ไม่ใช่หนูรู้แต่ตัวนี้อ่ะ
โอ้ยนี่ปลาไหลมอลเล่นี่ไงหุยน่ากลัวของจริงวะเนี่ยหุยดูดิ
จริงสิ
อุ้ยหุยหุยหุย ระวังมันกัดนิ้วนะ ฮะ กัดนิ้วแล้ว เอ้ยนางเงือกนางเงือกนางเงือก อ้าวนางเงือกออกลูก อ้าวออกลูกอ้าว นางเงือกออกลูกอ้าว
เฮ้ยหนูจะไปกระเบน
ไหน
สีดำ
นู่นนู่นเหรอปลาลงมาแล้วเดินลงมาแล้ว โอ้โห อะไรอ่ะ
แม่เราขอดูตรงนี้ก่อนนะคะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ปลากระเบนใหญ่มาก
ปลาฉลามโพนี่ปลาฉลามข้างล่างนี่ปลาฉลาม
นี่ดูค่ะปลากระเบนใหญ่
ปลากระเบนใหญ่จริงปลากระเบนใหญ่จริงดู โอ้ปลากระเบนใหญ่จริงๆ
มันจะกัด
ปลากระเบน
เอ้าไม่มีใครมากัดมือหนูเลย
อ้าวเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์โอ้ โห
โอ้ อุ้ยสวย
โอ้อุโม
ดูสิ
งค์ เฮ้ยอันนี้สวย
นี่ใหญ่มากอุ้ยหนูเจอปลาฉลามแล้ว
เฮ้ยเหมือนเราดำน้ำอยู่ใต้น้ำเลยอ่ะ ปลาฉลาม
น้
ปลาฉลาม
ำ
ใช่หนูดำน้ำอยู่ โหดู ใหญ่จริงเยอะจริงสวยมาก
ปลาหนู อันนู้น
ไหน สวยไหม
สวย
ชอบไหมครับ
อันนู้นอันนู้นดีกว่า
อันนู้นเต็มไปหมดเลยอันนู้น
นั่นไง
หุยอยู่บนหัวกินแล้วปลาอะไรเนี่ย
เอามาอันนี้ดีกว่า นี่นั่นไงมันสอนเงือกแล้ว
ไหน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  อ๋อปลาพยาบาลมาช่วยรักษาเหงือก
อุ้ยนั่นไงเห็นเงาไปฉลาม
ไหน
นู่น
ยา <laughs> บันไดเลื่อนสูงมากฮะ เด็กๆเด็กๆเด็กๆโอ้โห
เด็กบางหนูอ่ะ
หมดแรงแล้วจ้า ไม่ไหวแล้วจ้า เหนื่อย เออเขาว่ายน้ำนกฟลามิงโก้ไง ไหนตัวไหนยืนอย่างนั้นโพนี่ยืนยังไงนะอย่างนี้
มันบ้านน้องปอมา
<laughs> นกไม่ปลอมนกจริง
นอน
โหสองคนนี่นั่งชิลกันมากเลยนะเธอ ฮะ อากาศเย็นดีไหมลูก เฮ้ย มันร้องอุ้ยคนนี้ร้องดิ คนนี้ร้องดิ <laughs> คิรินร้องดิ <laughs>
มันกินน้ำ
เออมันกินน้ำโอ้ยตัวนั้นคอยาว
ตัวไกลสุดก็คือตัวนั้นน่ะ
ใช่คอยาวมากเลย
คนละไอ้คนละนั่นนี้คอยาว
เออคอยาวขนาดนี้ <laughs> ทุกคนเดินไม่ไหวแล้วทุกคน โดนทิ้งแล้วครับ โดนทุกคนทิ้งแล้วครับ ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ครับทุกคนมาเอาป๊าป๊าไปที ไม่ไหวแล้วครับไปไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยครับหมดแรงแล้วครับ โอ้อยู่บนกระเช้าแล้วเป็นไง สวยไหม ร้อนอ่ะแอร์เสียหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้โหวิวสวยมากจริงคนนี้ดู สวยไหม สุดยอดเลยตรงนั้นมี
นี่ อยากเล่นสวนน้ำอยากเล่นน่ะ
สวนน้ำ
อยากเล่นสวนบ้านนั้นสวย น้ำตก
อันนั้นอะไรนะ
อันนั้นสวย
<laughs>
อันนั้นสวย
น้ำตกไงลูกนี่ไงน้ำตกไง
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยมากแล้วบ่าย 2 โมงยอมแพ้กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่ากลับโรงแรมดีกว่า
มาจากบ้านแด
กลับแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเด็กๆดื้อเกินซนเกิน
ง ไม่ทัน
ซนมาก ไปลงเรือกลับบ้าน เอาแล้วเจกเอาแล้วเจกโอ้โห เดี๋ยวตกเรือแน่ตกเรือแน่เจก
ปู
ปูม <laughs> เอ้ย ปลาอะไรปลาเก๋าเหรอ
ปลาเก๋าเจือปลา ไม่เอาได้ไหมเอาเป็นตัวนี้ได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง กิโลป๊าป๊าอยากกินหอยนี่หอยหวานนี่หอยหวานนี่ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับกุ้ง lobster กันไหมเออ เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลย เรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เออโอเคมา lobster lobster โอ้ยไหนโอ้ยคนนี้แกะออกมาได้เหรอเก่งโอ้โพนี่แคะหอยออกมาเก่งมากเลยอุ้ยเก่ง คนนี้ยกสูงสูง โอ้ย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 
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
So big โอ้ย
อาม่าเฮงกว่า
นี่นี่นี่
ก่อนจะล้วงออกมาได้
โพนี่เก่งมากเลยอ่ะฮะโพนี่เก่งจริงๆอะลูก
ไม่น่าเชื่อเลย
ฮะเก่งมากๆเลยอ่ะสุดยอดเลยลูก ที่สุดนะจุดนี้เลยลูกฮะ สุดยอดเลยค่ะอุ้ย
อ้าวอีกแล้วอ่ะ
ดูดิเอ้ยยังไม่หมดด้วยยังไม่หมดยังมีอีกนะยังมีอีกนะเนี่ย
นี่คนนี้ดูถึงข้างในมือ
เออ สุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยโอ้โห
โพนี่ เป็นไงครับอร่อยไหมแตงโม ไม่อร่อย นี่ฮะร้านนี้นะ นี่ ฮัลโหลกลับบ้านแล้วกลับประเทศไทยแล้วคนนี้
นี่มองมองมอง
หาชกกันอีกชกกันอีก ชก <laughs> กลับบ้านแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยคนนี้ คิรินบ๊ายบาย